สวัสดีจ้าคุณเธอ วันนี้เราอยู่กับเกม R O B L O X หรือว่าโลบูนั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นเกม เออเรามาเล่นเราไม่ไม่เล่น map ของ Barbie Barbie Girl โอ้ย วิ วิเอียแมลงสาบเอีย อีแย่ ไม่ชอบแมลงสาบอ๋อ I'm a Barbie อะไรวะ มันร้องไงวะ มันร้องว่า I'm a Barbie girl I'm a Barbie girl in the Barbie นั่นไงนั่นไงใช่ไหมใช่ไหม รอ อุ้ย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 นั่นไงนั่นไงนั่นไงมามาว้าว อีห่าวิ่งเร็วมากอีเปรตอีผี อีสัตว์ละเพ สัตว์ละเพนะคำนี้อีแมลงสาบเกอุ้ย นิกกี้มินาจ โอ้ยมันมาแล้วอะโอ้ย บาร์บี้บุกโลกเว้ยอ่ะ วีแกบาร์บี้บาร์บี้ girl มาใครล่อมันออกมาเอากูแน่เลยอ่ะ กูอยากเป็นอีนี่ กูคือบาร์บี้ กูชอบอ่ะ กูคือบาร์บี้บาร์บี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อีห่ากูกินได้ด้วยเหรอ ไม่เอาไหมเอาไหม กูต้องเป็น Barbie girl บาร์บี้บาร์บี้ girl เอาเอาดิ ปีนี้ก็ได้เว้ยเออบาร์บี้บาร์บี้ girl ไปเลยไปเลย ทางตันหมดเลยเว้ย ไปทางล่อมันสี่เวน ช่วยด้วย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 อุ้ย อุ้ย อย่าน่ากลัวมากน่ากลัวยิ่งกว่าผีอะไร ไม่ต้องไปไหนแล้ววันเนี้ย รอมันออกมาก่อน รอมันออกมา ออกมานี่ มึงไม่ออกมาก็ไม่เป็นไรนะ เออช่างแม่มัน บาร์บี้บาร์บี้ girl จริงๆเลยอุ้ย ย่า วิ่งได้ไหมอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยว้ายว้าย อีห่า กูเพิ่งเกิดมาเองอีเวนเลยอี Barbie girl in the Barbie world อะ ใครสร้างแบบไว้ไว้อีห่าเว้ยก็ใจเลย อีสารผีอีสารเปรต ไม่ต้องให้กูโอ้ ไม่ต้องให้กูได้เกิดหรอก อีห่าใครสร้างแบบนี้อะอีเบ วิ่งวิ่งวิ่ง กูยังไม่ไปไหนเลยอีห่าเอ้ย วิ่ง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 แบบพี่ตุน โอ้ยเหี้ยทางตัน อุ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น มันอยู่นู่น ว่าทางไปทางตันเยอะจังเลยเนี่ย พ่อแม่มึงชื่อตันเหรอเนี่ยตันเก่งว่ะ ทางกระดาวทางเก่าอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยมันเจอกูเหรอ กูอยู่นี่กูอยู่นี่ เพื่อนเราเพื่อนเราเออเลิศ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  อุ้ย มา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 อ่ะมาบาบาร์บี้บาร์บี้ girl in the Barbie world life plastic เดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตาย ไปกับอีนี่ดีกว่า เออ
Roaches!
คืออะไรวะ นี่แมลงสาบเหรอ เอีย ไม่เอาไม่เอาไปทางนี้ไปทางนี้ ไปทางนี้ไปทางนี้ หนูเป็นสุภาพสตรีเวอร์อย่าไม่วิ่งไม่เฮียอะไรเลย ทางที่อะไรไม่รู้ เออเดินแบบ ผมแบบ ซันซิลวิดอก
Roaches!
อีระเบิด ทางตันเหมือนเดิมไหม มึงจะไปไหนอ่ะย่า อุ้ยตอนนี้คือนิกกี้มินาจแน่เลยอ่ะ skin เนี้ย ปวดท้องแก อุ้ยห่าออกต่อหน้าต่อตากูเลยเหรอเออไม่เล่นแล้วแกฉันไม่เล่น